เพราะจริงๆแล้วนะคะ เราทุกคนน่ะสร้างโลกภายในของตัวเอง และอะไรที่เราจินตนาการหรือเราสร้างโลกภายในยังไงอ่ะมันจะสะท้อนออกมาในโลกสามมิตินี้ อย่างเช่นถ้าเราแบบเป็นคนที่คิดบวก เรามองทุกอย่างเป็นเรื่องดีได้หมดเลย คือเราสามารถที่จะให้ความหมายทุกอย่างได้ดีหมดเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าคุณคิดและคุณเป็นคนสั่งการเองนะคะว่าเนี่ยเรื่องนี้มันดียังไง ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบคิดลบ KruEllie บอกเลยนะคะว่าต้อง train จิตใต้สำนึกของตัวเองสมัย อีบุ๊ก Self Talk 100 ประโยคที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง ถ้าคุณพูดแต่สิ่งดีๆมันก็คือการที่คุณบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบนั้น มันคือการที่เราส่งไวเบชั่นแบบนั้นออกไปให้จักรวาล และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณได้ง่ายมากๆ นั่นก็คือไกด์เสียงนำสมาธิ ก็มีทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดึงดูด soulmate ความมั่งคั่งการเงิน ทวีคูณความสำเร็จ และเปิดรับโอกาสดีๆ สุขภาพลดน้ำหนักหุ่นดี ทวีคูณความสุข และขจัดความคิดลบ